เอาละวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะวันนี้อยู่กับผมกินใน เกม Agar.io หรืออีกชื่อหนึ่งว่าที่เรียกเป็นภาษาไทยที่ทุกคนเคยเรียกกันคือเกมแรกจุดนะฮะโอเค เดี๋ยวหาไม้แป๊บไม้หาย โอเคนะฮะเดี๋ยวได้ไม้ก่อนเดี๋ยวขอเสียบก่อนมาแป๊บเทียบหูฟังใส่สมอแท็กก่อน นะใส่สมอแท็กพร้อมไม้ นะ เข้ามา แต่ยังว่าได้แล้วโอเค แน่เสียงลมก็เหิมแน่คราวนี้ เดี๋ยว โอเคนะชื่อเราก็ต้องเป็น นี่ G I เดี๋ยวลืมเลย G I E S O N มาแค่นั้นแหละมายี่สิบห้า ต้องใหญ่กว่านี้ให้ได้ มาวันนี้จะเล่น ให้ใหญ่ให้ได้นะต้อง ต่ำกว่ายี่สิบอะ ต้องต่ำกว่ายี่สิบอะนะทำไงให้ยังไงดีให้ต่ำกว่ายี่สิบ ก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆ หาเล่นในมือถือมันง่ายนะฮะง่ายกว่าบนคอม อะไรประมาณนี้ ง่ายกว่าเยอะเลยอะ ทองม้วน อะไรของมึงเนี่ย นึกว่าจะรอดนะฮะเมื่อกี้นี้ เออ โอ้โหอยู่เฉยๆไม่ปลอดภัย มาสามสิบ เฮ้ย พึ่ง พึ่งพึ่งโดนกูกินหรือ เออเอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ร้อยเรียบร้อยเรียบ อ่าร้อยเรียบเลย โดนแหลกเรียบร้อย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันไม่เล็งไอ้ตัวอันนั้นมาเล็งทำไมกำลังจะวิ่งหนีเลย ตายกี่รอบแล้ว ถามจริง ตายกี่รอบแล้ววันนี้ โอ้โห อืม อี หนูก็จะกินได้ เอาพึ่งวันดี อย่าแดกนะอย่าแดกนะยังเล็กอยู่มึงแดกไปนี่อาจจะเจออุ๊ย อุ๊ย ไอ้บานาน่าเดี๋ยวใส่ตรงมาทุบทำไมมันพันกันอย่างนี้วะเนี่ย เดี๋ยวขอจัดแป๊บหนึ่งอะมันพันกัน เลยซะเออ เลย มันพันกันสักนิดหน่อย แกะเสร็จแล้ว มา เล่นต่อ ความเดิมจากตอนที่แล้วที่เราโดนกิน งาสีส้มเลยเว้ยเอ้ย ไทยนะคะ ต้องกินกูทำไมกูคนใดอ่ะ หรือต้องเขียนภาษาไทยด้วยไงฮะภาษาไทยด้วยต้องเขียนภาษาไทยด้วย ถ้าไม่เขียนก็จะโดน แดกอย่างนี้ใช่ไหม โฆษณาแถวนี้เนี่ย โอ้ยคัน โดนตัวอะไรกันไม่รู้มาต้องมีภาษาไทยด้วยใช่ไหม มาทีมไทยก็พอ ทีมไทยไตลงเป็นธงสองสี ไม่พออีก ทีมไทยโอ้คราวนี้สีฟ้าฮะ โอ้โห แค่เผลอแป๊บเดียวมันกินได้อีกเนาะ ก็ได้โอ้สีเขียว ดีแต่ผมชอบสีเหลืองอะ เฮ้ย เอา เน็ตเน็ตเน็ตไอ้เหี้ยเน็ตแม่งรู้สึกจะกากๆยังไงไม่รู้ แต่ผมเห็นว่ามันมีเกมมาใหม่มันน่าจะเป็นเกมหนอนว่าที่คล้ายๆอาก้า อยู่บนคอมฮะ เออก็ น่าจะพิมพ์ว่าเกมอะไรสักอย่างอะมันน่าจะขึ้นนะฮะเออผมก็อาจจะอัดให้ดูหรือไม่อัดนะฮะเพราะคอมผมก็มีนะแต่มันไม่มีไมค์เสียงเดียวมันไม่มีไมค์มันไม่มีไมค์มันไม่มีไมค์ นะสีเขียวเหมือนเดิม มา ยะ ไม่รู้เลยเนี่ยมันจะติดมุมเนี่ย เฮ้ย ถ้าผมมีไมค์ผมก็อาจจะเล่น Minecraft บนคอมแน่นอนฮะ ไอ้เนี่ยจำได้เนี่ยแม่ง แดกเราเนี่ยจำได้เลยเลยเนี่ย โอ้โหต้องต้องจำคนที่แดกเราด้วยเยอะเยอะเยอะไม่โดนไม่โดนมาไทยนะคะมาอีกแล้ว มา มามันงานอันดับที่หกสิบกว่า โอ้โห ดีจริงๆ มาชดตัวเองนั่นเนี่ย เฮ้ยมันจะเป็นเกมหัวร้อนขนาดไหนเราก็จะเล่น อี รถ สับอะไรรถสำจำโอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ตั้งใจเขียนนี่มันเขียนมามั่วๆแน่นอนเลยเนี่ย ถ้าเขียนมั่วๆไม่รู้จะเขียนอะไรก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอาจมันเล็งมาตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ว่ามันเล็งมาตรงนี้แน่เลยเนี่ยไอ้อันนั้นน่ะไอ้แมงมุมข้างบนน่ะ โอ้ยตัวใหญ่ กลับกลับเราอย่าอยู่เลยนะตรงนี้ไม่งั้นอาจจะโดนลูกหลงที่ไปกินของมันเราอาจจะโดนโดนมันก็ได้ แต่งเอง สดๆเมื่อกี้ ไม่รู้คิดได้ไง แต่คิดไปแล้ว เฮ้ยแอปเปิลมีหนอนอย่ามากินนะเว้ย อ่าถ้าอยากให้ผมถ่ายบนคอมผมก็มีแอปถ่ายแต่มันไม่มีไมค์นะก็เลยต้องใช้โทรศัพท์นี่แหละถ่ายแทนเลยมันจะได้ยินเสียงนะ เออมันไงแค่หน้านี้เลยเหรอทีหนึ่งแน่ๆเลยตัวเมื่อกี้ หาทีมทีมทีมหาทีมทีมทีม จะเป็นทีมกันเหรอ ก็เดี๋ยวกดแยกตัวกดตรงไหนวะอ่ะโอ้ยแยกกดผิด เย้ เอ้ยทำไมเน็ตมันไม่ไปวะ อ่ะกินเลย อ่ะหาทีมกูให้มึงเหมือนกัน ปุ๊บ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 กูให้หมดเลยกูไม่กินแล้ว เฮีย อ่ะหาทีมหรือเก็บใหม่ดีกว่า เมื่อกี้กดผิดนะฮะไม่ไม่รู้ ไม่รู้นะกดตรงไหนแต่ผมให้มันหมดไปแล้วแหละ มันน่าจะให้กลับนะ คิดว่างั้นนะ คิดว่าคิดว่านะ ดีได้เฉียวกูไปนิดเดียว เฉียวกูไปนิดเดียวดีนะกูไม่โดนแดกตายเอ้ยอย่าบีบกูดิ โอ้โห เอาไม่ดู เอาไม่ ไอ้ กำลังจะกดดูท็อปเลยว่าอยู่ที่เท่าไหร่ จุบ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 กูแย่งมาอันหนึ่งพอ ถ้าแย่งเยอะกว่านี้อาจจะโดนอย่างนั้น อย่างนั้นยังไงที่เรากินมันเมื่อกี้นี้ ก็เหมือนเราเรามันกินกลับอะ ไอ้พึ่งรอกูด้วยสิคุยทั้งหมด <laughs> เฮีย บึ๊บไอ้ไอ้แม่งตัวเท่ากันเฉยเลย เสียได้ จะเริ่มเจ้าบ้านเจ้าเล เอาหายไปแล้วแดกไปแล้ว เอาโอ้โหไวจริงๆ โอ้โหที่สี่แล้วโอ้โห ไวจริงๆเอาที่ห้าเออมันก็ไวอย่างนี้แหละ เพราะมันกินกันตลอดเวลานะ <laughs> ล้มหลังใส่ซะเลยไอ้ ไอ้ได้ตามไม่ทันเลยอะ เฮ้ยลงหลบสักหน่อย
ล้างจานล้างจาน
เชื่อ
ไปล้างจาน
มัน มันเกิดมามันตัวใหญ่จังวะ หรือว่าเราตัวเล็กเกินก็เห็นมันตัวเล็ก เอ้ยตัวใหญ่ เอ้ยไอ้กูจะกินมึง ไอ้สัตว์เอ้ยตัวเท่ากระดิก ตีจริงๆ เจ้าบ้านเจ้าเลมาอีกแล้วนะฮะก็ถูกกิน คืออันดับรถเพราะอะไรเดี๋ยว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  อ้ากูเดินอีก แล้ว แน่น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  อีกตาเดียวเลิกเลยมา ดูซิแม่ อ่าเลิกจบ โอ้ย แป๊บเดียว จะร้องไง เกิดปุ๊บแม่งไต่ปั๊บเลยกูนึกว่าพูดอย่างนี้แล้วแม่งจะไม่มีคนกินแม่งเสกเกิดปั๊บแม่งโดนกินปุ๊บแม่งสองต่อด้วยนะ โอเคกูบอกว่าตาเดียวคือตาเดียวนะ ไม่อย่าโทษกูนะไปโทษมันนะอย่าโทษกูนะ